ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri หมอขอจีบนะคะ ตอนที่ 2 ชารีนชอบกินชานม และแล้วพวกเราหน่วยตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ก็มาถึงจุดหมายค่ะ เป็นโรงงานแห่งหนึ่งที่มีพนักงานราวๆ 6,000 คน โรงงานแห่งนี้เปิดทำงานตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการแบ่งพนักงานออกเป็นทั้งหมด 2 กะค่ะ คือกะกลางวันและกะกลางคืน ฉันเพิ่งเข้าใจระบบการทำงานของโรงพยาบาลฉันค่ะ เหตุผลที่ต้องมาแต่เช้ามืดเพราะอย่างนี้นี่เอง เพราะบุคลากรจะต้องมาตรวจสุขภาพของพนักงานกะกลางวันค่ะ ตรวจเสร็จพวกเขาก็แยกย้ายกันไปทำงานตามแผนกต่างๆค่ะ ส่วนตัวฉันมาทำหน้าที่อะไรน่ะหรอคะ ก็เสมือนเด็กใหม่ค่ะ คุณป้าหัวหน้าแผนกหน่วยตรวจสุขภาพก็จะเป็นคนจัดแจงให้ทั้งหมดค่ะ ว่าจะให้ใครทำหน้าที่อะไร และตอนนี้ฉันกำลังทำหน้าที่ชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงอยู่ค่ะ เห็นอย่างนี้ว่าเป็นงานง่ายๆแล้ว แต่ฉันเหงื่อแตกเลยค่ะ เพราะว่าผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาต่อแถวยาวเป็นหางว่าวเลย หน้าที่ของแต่ละคนไม่ต่างกันเลยค่ะ เหนื่อยทุกคน ฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมบางคนถึงไม่ได้อยากมาออกหน่วยตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ ถึงแม้ว่าจะได้เบี้ยเลี้ยงรายวันนอกเหนือจากเงินเดือน แต่ก็ยังมีคนที่ไม่อยากมาเยอะเลยค่ะ และเหตุที่คุณชวีวันเพ่งเล็งก็เพราะว่าคงคิดว่าฉันหาทางหลบหลีกไม่อยากจะมานั่นเอง เพราะมันทั้งร้อนและเหนื่อย ถึงแม้ว่าจะมีพัดลมตัวใหญ่คอยเปิดให้ความเย็นอยู่ตลอดเวลาก็ตาม แต่การที่ต้องทำงานแข่งกับจำนวนคนและเวลา มันก็ทำให้เราล้าได้เหมือนกัน ฉันนับถือหน่วยตรวจสุขภาพเคลื่อนที่จริงๆเลยค่ะ พวกเขาเก่งกันทุกคนเลย มีความอดทนสูง เพราะว่าบางที่อาจจะมีเครื่องปรับอากาศเปิดให้ แต่บางที่ก็ไม่มี ต้องทนกับความร้อนอย่างนี้ ถ้าฉันได้ขึ้นเป็นผู้บริหารในอนาคต ฉันจะพิจารณาค่าตอบแทนอย่างงามให้พวกเขาให้สมกับความเหนื่อยและความอดทนของเขาเลยค่ะ ส่วนคุณหมอหน้าหวานและคุณหมอชายวัยกลางคนโชคดีหน่อยที่ได้ตรวจอยู่ในห้องแอร์ค่ะ ไม่อย่างนั้นไม่อยากจะคิดเลยว่าหวานใจของฉันจะเหนื่อยและร้อนขนาดไหน อุ๊ย ไม่ทันไรคุณหมอก็เป็นหวานใจของฉันแล้วค่ะ ฉันทึกทักเอาเองแหละ ขอฉันมโนเถอะ ก็ฉันชอบของฉันนี่คะ 12.00 นาฬิกา และแล้วฉันก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อถึงเวลาพักครึ่งแรก
มามาพวกเรามารับข้าวกล่องไปกันเร็ว
เสียงของคุณวาสนา พยาบาลหัวหน้าแผนกหน่วยตรวจสุขภาพ ฉันเพิ่งรู้จักชื่อคุณป้าไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เอง จากคุณหมอสาวหน้าหวาน หวานใจของฉันค่ะ คุณหมอคนสวยเธอเดินมาสั่งคุณป้าพยาบาลให้ซื้อน้ำแจกทุกๆคนค่ะ และฉันก็ได้ทั้งข้าวกล่องและชานมหนึ่งแก้วค่ะ แต่ก็แปลกนะคะ มากันตั้ง20กว่าคน มีฉันได้ชานมคนเดียวค่ะ แต่ฉันก็ต้องทิ้งความสงสัยนั้นไป คงไม่มีใครเลือกชานมละมั้ง คุณป้าหัวหน้าแผนกคงสั่งมาหลายๆอย่าง แล้วคนอื่นเลือกอย่างอื่นไปจนหมด เหลือแค่ชานมไว้ ฉันก็เลยได้รับชานมแก้วนี้มา ฉันถือข้าวกล่องกับชานมมานั่งกินที่โต๊ะโต๊ะหนึ่งในห้องอาหารของโรงงานค่ะ ไม่ได้ไปนั่งร่วมโต๊ะกินกับคนอื่น เพราะฉันไม่ได้สนิทกับใคร เสมือนเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ ยังไม่มีเพื่อนนะคะ แล้วจู่ๆก็มีคนถือข้าวกล่องมานั่งลงข้างๆฉันค่ะ ฉันเงยหน้าขึ้นจากข้าวกล่องตรงหน้า เลี้ยวมองไปด้านข้าง เพื่อดูว่าใครกันนะ ที่มานั่งข้างๆฉัน <coughs> อุ๊ย เป็นอะไรไหมคะ เอาน้ำเปล่าไหม นอกจากจะหน้าหวานแล้ว เสียงยังหวานอีก คงจะไม่ต้องเดาแล้วใช่ไหมคะ ว่าใครมานั่งลงที่เก้าอี้ข้างๆฉัน ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะคะ หมอขอนั่งด้วยคนนะ ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอ ชารินสำลักข้าวเองต่างหากค่ะ คุณหมอไม่ผิดอะไรเลย เชิญนั่งตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เกรงเลยค่ะ คนที่ชอบมานั่งอยู่ข้างๆ ฉันก้มหน้าก้มตากินข้าวอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่กล้าแม้แต่จะเหลียวไปมองบุคคลที่มานั่งอยู่ใกล้ๆ ตอนนี้ฉันสัมผัสได้แค่กลิ่นหอมจากตัวคุณหมอหน้าหวาน คนอะไร หน้าหวาน เสียงหวาน แถมยังตัวหอมอีกต่างหาก พอฉันกินข้าวหมดกล่อง ฉันก็ยกแก้วชานมขึ้นมาดูด โชคดีของฉันจริงๆเลยค่ะ ที่ไม่มีใครกินชานมแก้วนี้ ฉันเลยได้ของชอบมากิน กินไปยิ้มไปอย่างมีความสุข ชานมอร่อยไหมคะ ฉันดูดชานมจนหมดแก้ว คุณหมอสาวก็เอ่ยถามฉันทันทีเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะคะ ที่ซื้อน้ำอร่อยๆเลี้ยง แล้วชอบไหมคะ คะ ชอบชานมที่หมอซื้อเลี้ยงไหมคะ อ๋อ ชอบค่ะ ไว้คราวหน้า หมอจะซื้อเลี้ยงอีกนะคะ อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ เกรงใจคุณหมอ เพิ่งมาออกหน่วยตรวจสุขภาพครั้งแรกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ หมอชื่อบุ้งกีนะคะ ชนานันท์ค่ะ หรือจะเรียกว่าชารินก็ได้ค่ะ ชารินที่ชอบกินชานมหรือเปล่าคะ ฉันอึ้งไปเลยค่ะ มันเหมือน status ที่ฉันตั้งไว้ในแอปแอปหนึ่งของกลุ่มเลสเบี้ยนค่ะ ฉันตั้ง status นั้นไว้นานแล้วด้วย ว่ามุกแป๊กเหรอคะเนี่ย งั้นหมอคงต้องขอตัวก่อนนะคะ ใกล้ถึงเวลาตรวจครึ่งหลังแล้วค่ะ คุณหมอหน้าหวาน นามว่า บุ้งกี เอ่ยเสร็จก็เดินยิ้มยิ้มออกไป ฉันก็ได้แต่นั่งเกาหัวแกลกๆไม่ใช่หรอกน่าคุณหมอไม่น่าจะรู้จักเราด้วยซ้ำคงเดาเอาละมั้งว่าฉันชอบชานมแล้วฉันชื่อชารีนมันคงเป็นประโยคคำคล้องจองเฉยๆแหละ ส่วนคุณหมอหน้าหวานที่เดินจากมาก็อมยิ้มที่มุมปากพลางคิดในใจ โลกกลมจังเลยตอนที่เห็นในแอปไม่กล้าจีบเพราะกลัวว่ารูปกับตัวจริงจะไม่ตรงปกแต่พอมาเจอตัวจริงกลับดูดีกว่าในรูปตั้งเยอะหมอจะเดินหน้ารุกจีบแล้วนะ จากนั้นทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองตั้งแต่บ่ายโมงตรงจนถึง5 โมงเย็น เฮ้อเสร็จแล้ว
เป็นไงเมื่อออกหน่วยตรวจวันแรกไหวไหม
เหนื่อยแต่ไหวค่ะ
ถ้ารอบหน้าพี่ส่งขอคนไปอีกจะมาอีกไหม
ก็ถ้าหัวหน้าให้มาก็มาค่ะ คุณป้าวาสนาพยาบาลหัวหน้าแผนกออกหน่วยเอ่ยถามฉันฉันก็ตอบไปตามตรงละค่ะว่าเหนื่อยจริงๆและฉันก็นับถือทีมหน่วยตรวจสุขภาพที่ไม่มีใครบ่นเลยสักคนว่าเหนื่อย ยิ่งคุณหมอหน้าหวานของฉันฉันเห็นเพียงรอยยิ้มหวานของเธอไม่มีแววเหน็ดเหนื่อยบนใบหน้าหวานนั่นเลยค่ะ และแล้วทีมงานคุณภาพก็กลับมาถึงโรงพยาบาลโดยสวัสดิภาพเป็นเวลา6 โมงเย็นพอดีค่ะฉันก็มาสแกนนิ้วมือเลิกงานทันทีแถมยังได้โอทีตั้ง1 ชั่วโมงแน่ ฉันกำลังจะเดินไปที่รถคันหรูลูกรักน้องเขียวมิ้น วันนี้ฉันขับรถมาจอดที่ลานจอดรถด้านหลังโรงพยาบาลเพราะกลัวมาไม่ทันเวลา ปกติฉันจะไปจอดรถที่ห้างสรรพสินค้าข้างๆโรงพยาบาลเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าฉันขับรถหรูมาแต่แล้วก็มีเสียงเอ่ยทักตามหลังฉันมาค่ะ ชารีน ฉันรีบหันควับกลับหลังเลยค่ะเสียงหวานๆแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากคุณหมอบุ้งกีคนสวย อ้าวคุณหมอยังไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ หมอกำลังจะกลับค่ะชารีนล่ะกำลังจะกลับเหมือนกันเหรอ แล้วพักอยู่แถวนี้หรือเปล่าหรือว่าพักอยู่ที่ไหน ไม่ได้พักอยู่แถวนี้หรอกค่ะแต่ว่าในอนาคตก็ว่าจะมาหาที่พักใกล้ๆโรงพยาบาลเหมือนกันค่ะ เมื่อเช้ารถตู้โรงพยาบาลไปรับคุณหมอมานี่ ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเมื่อเช้ารถตู้ของโรงพยาบาลไปรับคุณหมอหน้าหวานที่คอนโดนี่นา แล้วคุณหมอเดินมาลานจอดรถทำไมกัน รถหมอจอดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะหลายวันแล้วไม่ได้ขับกลับเลยวันนี้เลยตัดสินใจว่าจะมาขับกลับซะหน่อยจอดนานเกินไปกลัวสตาร์ทไม่ติดค่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง ฉันพยักหน้าอย่างเข้าใจและพึมพำกับตัวเอง ว่าแต่รถของชารีนก็จอดอยู่ลานจอดตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ คือชารีนมารอเพื่อนนะคะ ชารีนอาศัยมากับรถของเพื่อนนะคะ แต่เพื่อนยังไม่ออกมาจากแผนกชารีนขี้เกียจเดินกลับเข้าไปในแผนกแล้วค่ะก็เลยเดินมารอที่รถดีกว่า อ๋อ อีกนานไหมล่ะคะ ให้หมอไปส่งไหม หมอบุ้งกีหรือแพทย์หญิงกิรติ กาญจนหิรัน เอ่ยอาสา ทั้งที่รู้ความจริง ตอนแรกคุณหมอสาวก็ไม่มั่นใจหรอกว่า ชารีนคือคนคนเดียวกันกับที่เธอตั้งใจจะจีบหรือเปล่า แต่เพราะชื่อที่ตรงกับคนคนนั้นที่เธอแอบชอบ แถมยังชอบกินชานมอีก เธอเคยเข้าไปส่องดูโปรไฟล์ของชารีนมาแล้ว ไลฟ์สไตล์ของชารีนคือลูกคุณหนูเลยล่ะ แต่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมชารีนถึงมาทำงานเป็นเพียงผู้ช่วยเภสัชกรที่โรงพยาบาลนี้ ทั้งที่เจ้าตัวก็ดูจะมีฐานะร่ำรวย มีรถหรูซุปเปอร์คาร์คันสีเขียวมิ้นท์คันนั้นที่จอดเด่นอยู่ ต้องเป็นรถของชารินแน่นอน เพราะมันตรงกับโปรไฟล์ที่เธอเข้าไปส่องดูในแอปพลิเคชันหญิงรักหญิง ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอ ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่เกิน10 นาทีเพื่อนของชารินก็จะออกมาแล้วค่ะ งั้นหมอกลับก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะ ขับรถปลอดภัยนะคะคุณหมอ และคุณหมอสาวก็เปิดประตูก้าวเข้าไปนั่งในรถเบนซ์คันสีขาว ก่อนเคลื่อนรถหรูคันงามออกไป ฟู่ ฉันพ่นลมหายใจออกมาทางปากอย่างโล่งอกค่ะ เกือบไปแล้ว กลับบ้านไปวันนี้ฉันต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ให้รู้เรื่องว่า ถ้าจะให้ฉันไปออกหน่วยตรวจสุขภาพเคลื่อนที่บ่อยๆ เห็นทีฉันคงต้องขอย้ายมาอยู่คอนโดใกล้ๆกับโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะ ไม่อย่างนั้นคือฉันขับรถมาจอดที่ลานจอดรถด้านหลังของโรงพยาบาลบ่อยๆ คงต้องมีคนจับได้เข้าสักวันว่าฉันเป็นใคร